สวัสดีครับอยู่กับผมเพชรสมหมายคุยมวยนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ มวยนวมเล็กกับมวยนวมใหญ่นะครับผมแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็พูดถึงมวยนวมใหญ่กับนวมเล็กนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนี่นวมใหญ่นะครับผม <laughs> นวมใหญ่เวลาเราใส่ไปนะครับผมไม่มีนิ้วอะไรต่อยไปนะครับจะรู้สึกมึนๆเมาๆหน่อยนะครับผม ก็สามารถทำให้นับน็อกได้ แต่ไม่ทำให้บกช้ำเยอะนะครับผม ส่วนมวยนวมเล็กนะครับผมนี่มวยวันลุมพินีนะครับ ที่เห็นใส่ ต่อยกัน3ยกนะครับผมนี่หนักจริงๆครับผม นี่ อันนี้เป็นมวยวันนะครับผมก็เป็นของผมนะครับที่เคยไปชกมานะครับ พูดถึงความแตกต่างนะครับผม อันไหนอันตรายกว่ากันนะครับ ผมตอบได้เลย เรื่องอันตรายนะครับ มวยนวมเล็กจะอันตรายกว่าครับ1มือทิ่มตานะครับผม มือทิ่มตาทำให้เล็บเนี่ย ไป บาดเนื้อเยื่อตาได้นะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้นิ้วเราหักได้นะครับถึงจะพันมือก็ตามนะครับผมแต่ว่ามันเบาบางกว่ากันนะครับ แต่พูดถึงมวยนวมเล็ก คุ้มค่ากับรายได้ที่นักมวยไปชกในรายการวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพนะครับได้เงินเยอะกว่านะครับผมแต่บางคนก็มองว่าได้เงินเยอะก็จริงแต่ถ้านิ้วเราหักอ่ะมันไม่คุ้มค่า กับรายได้ กับนิ้วของเราเนี่ยมัน หยุดไปนานเลยนะครับนักมวยบางคนนิ้วหักเนี่ยต้องพักไป 5-6 เดือนก็ขาดรายได้ทำอะไรก็ไม่ได้กลับมาชกมวยก็ไม่ได้ นิ้วมันหักต้องพักฟื้นนะครับผม ส่วนนวมใหญ่ นะครับผมบางคนอยากชกนวมใหญ่นะครับหรือว่าอยากชก5ยกอะ นวมมันใหญ่ก็จริงแต่เงินมันน้อยทำยังไงล่ะทีนี้ ทุกคนผมอยากจะถามว่าทุกคน ชอบมวยนวมเล็กหรือนวมใหญ่นะครับผมและพูดถึงความอันตรายอันไหนอันตรายกว่ากันจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับผมคอมเมนต์มาได้นะครับ เห็นความแตกต่างกันได้ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเราเพียงแค่มาพูดถึงความเป็นจริงนะครับผมอันนี้นวมใหญ่นะครับ นวมใหญ่ นะความปลอดภัยต่างกันนะครับผมแต่ถ้าพูดถึงคนดูเนี่ยจะชอบมวยนวมเล็กนะครับผมโป้งเดียวนับน็อกเนี่ยอย่างนวมใหญ่เนี่ยเรา ก็เห็นนะครับบางคนน่ะชกมวยมาตั้ง10 กว่าปีนิ้วไม่เคยหัก นะนิ้วไม่เคยหักไม่เคยงอแต่มาต่อยมวยนวมเล็กเนี่ยนิ้วหักอย่างโล่เงินเมื่อคืนนะครับโล่เงินดาบรันสารคามและมเหสวนนะครับผมนิ้วหักตั้งแต่ยก2ส่วนโล่เงินก็นิ้วก็หักข้อหักหักรอยเดิมนะครับผมที่เจ้าตัวได้ออกมาพูดออกมาโพสต์นะ นี่ความแตกต่างกันนะครับ แต่ผมเห็นบอสชาตรีพูดนะครับผมว่า อย่างองค์กรของวันเนี่ยได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับได้ รวบรวมมาแล้วว่าเนี่ย มันไม่ได้อันตรายทางสมองนะครับเวลาโดนปึ้งมันเหมือนปิดสวิตช์ โดนปึ้ง ปิดสวิตช์เลยนะครับผมก็ไม่ให้บอบช้ำอะไรมากมายนะครับ อย่างบางคนมันไม่หลับไง ผมว่าบางคนอ่ะมันไม่หลับเวลามันโดนมันสะสมมันไม่หลับมันบอบช้ำมันช้ำ ก็ทำให้อันตรายได้ภายหลังนะครับ อีกปี2ปีอาจจะไม่เป็นไรแต่พูดถึงอนาคตไม่แน่นะคนเรามันไม่แน่นะครับผมบางคนไม่เป็นอะไรก็ดีไปนะครับแต่ไม่ได้มาพูดถึงว่ามวยนมเล็กไม่ดีนะครับผมก็ว่า มัน เจ็บกว่ากันนะครับผมเจ็บแล้วก็พูดถึงอันตรายมันก็ อันตรายอยู่พอสมควรนะครับเวลามันโดนมันเจ็บก็สนับดีๆนี่เองครับผม ป้งเดียวปิดสวิตช์นะครับก็ทำให้คู่ต่อสู้หลับได้น็อกได้แต่ถ้าพูดถึงมันโดนหัวล่ะมันแข็งอ่ะ มันโดนหัวล่ะใช่ไหมทุกคนมันโดนหัวจะเป็นยังไง อันนะทุกคนดูผมจะ ใส่แล้วก็ ลอง ชกให้ดูนะครับผม เนี้ยกับอันเนี้ย ทุกคนอยากโดนอันไหน พูดถึงความเป็นจริงนะทุกคนเราต้องพูดถึงความเป็นจริงไม่ได้เข้าข้างใครนะครับผมแต่ว่าอันนี้เขาก็ไป วิเคราะห์มาแล้วนะครับผม ไป อย่างมวยนมเล็กเนี่ย ทาง วันเขาก็ว่าปลอดภัยไม่มีอะไรครับถ้าโดนก็โป้งเดียวหลับปิดสวิตช์แต่เนี่ย อันเนี้ย นวมใหญ่เนี่ย นิ้วไม่หักก็จริงนะครับแต่เวลามันโดนสะสมอ่ะ มันโดนสะสม มันก็ทำให้ช้ำในและ มีการตายเกิดขึ้นนะครับผมมีนักมวยเสียชีวิตก็มีนะครับนวมใหญ่แต่ที่วิเคราะห์มานวมเล็กยังไม่เคยมีใครเสียชีวิตนะครับผม แต่พูดถึงความบอบช้ำอันไหนจะบอบช้ำกว่ากันให้คนดูคอมเมนต์นะครับลองมาพูดคุยกันนะครับผม นวมเล็กกับนวมใหญ่นะครับมันแตกต่างกันยังไงให้คนดูมาคอมเมนต์หน่อยนะครับผมมาพูดคุยกันว่าอันไหนอันตราย แต่มันได้เงินเยอะจริงนะครับผมนวมเล็กโป้งเดียวจอดเลยได้โบนัส 350,000 โอ้โห ไปต่อยวันใหญ่ได้เป็นล้าน ใช่ไหมครับทุกคนพูดถึงรายได้ ค่าตัวปัจจุบันมวยไทยเรานะครับ คู่เอกไม่เกิน 50,000 ถ้ารายการปกตินะครับไม่ผมว่าไม่ถึง 50,000 แต่ก่อนผมชก แสน 120,000ผมได้นะ หลังๆมาช่วงโควิดก็ได้ครึ่งหนึ่ง 60,000 50,000 หลังๆมาคู่เอกผมได้ 20,000 หลังจากนั้นผมก็ไปชกรายการวันลุมพินีผมก็ได้มา 150,000นะครับผม แล้วก็จบเลยไม่ได้ชกเลยครับผมมวยนมเล็กหน้าผมนี่บอบช้ำเจ็บไปเป็นเดือน เวลาผมกินข้าวอ่ะเวลาผมเคี้ยวอ่ะเนี่ยเส้นประสาทตรงเนี้ยผมปวดมากเลย นะครับ ผมก็เลยพักพักพักไปก็เลยจนยาวพักยาวเลย นะครับ นี่แหละนวมเล็กกับนวมใหญ่แต่ผมอยากจะกลับไปต่อย3ยกนวมใหญ่นะครับผมว่า RWS น่าจะ เข้าทางผมนะ มวยฝีมือแบบผมอะต้อง RWS ไปต่อยวันนี่ผมน่วมเลยหน้าผมเละหมดเลยโดนหมัด นวมนี่แหละครับผม ครับยังไงก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับผมและแสดงความคิดเห็นมาพูดกันนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็มีข้อมูลดีๆมาพูดให้แค่นี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาฟังเข้ามาชมจนจบนะครับผมวันนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย